งคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือแรงคนที่จะตักดินออกมาแบบนี้ บางบ้านที่พอมีเงินก็จ้างแรงงานขนออกมาทีละนิดทีละหน่อย แต่ส่วนใหญ่ไม่มีแรงแล้วครับ ช่วงนี้ก็โชคดี น้องๆทหารเมื่อสักครู่เป็นนักเรียนนะครับ เป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารมากับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา แล้วก็ทำงานกันอยู่ในซอยนั้นนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ด้านขวาของผม เดี๋ยวกล้องจะเห็นเนี่ยนะครับ เป็นตลาดสายลมจอยนี่ครับตลาดสายลมจอย ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของสะพานมิตรภาพ น้ำทะลักเข้าบริเวณนั้นครับหนักหน่วง ปีนี้ท่วมมาแปดครั้ง แต่ครั้งล่าสุดนี่หนักที่สุดดูสภาพสิครับ ยังไม่อยู่ใกล้สภาพที่เรียกว่าความปกติจะเกิดขึ้นได้ กลายเป็นตลาดร้างเมื่อก่อนก็จะเป็นตลาดที่ทุกวันนี้ใครมาต้องมาตลาดสายลมจอย ดินโคลนมหาศาลนะครับอยู่สองฝั่ง ยังหนาแน่นนี่แหละครับ ยาวไปจนถึงชุมชนวัดถ้ำผาจมเนี่ยครับที่เห็นอยู่นี้ความเสียหายเหมือนกับสึนามิเข้ามาโจมตีนะครับ ไม่เฉพาะน้ำเพราะว่ามันมีโคลนจุดนี้ครับเป็นจุดแรกที่โค้งแม่น้ำแม่สาย กระแสน้ำทะลักเข้ามาท่วมตรงนี้เป็นร้านอาหารครับ พังยับเยินน้ำเกือบถึงชั้นสองนะครับ นี่ตรงนี้เป็นเลื่อยมาเนี่ยเป็นป้อมตำรวจเป็นป้อมของลำเหมือง แล้วก็ถูกพังเสียหายหมด แล้วก็ตอนนี้กำลังมีความพยายามที่จะสร้างแนวป้องกัน เราจะเห็นเครื่องจักรทั้งรถแบ็คโฮรถเกรด หลายคันกำลังทำงานเป็นการร่วมมือกันของหลายหน่วยงานนะครับมือมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากกรมชลประทานเทศบาลเวียงพางคำมูลนิธิธรรมนัสนะครับ ร่วมสร้างแนวป้องกัน เอาดินโคลนที่อยู่ข้างในนี่แหละครับ แบบนี้ต้องใช้รถใหญ่อย่างนี้ครับดันออกไป เนื่องจากไม่มีที่ทิ้งข้างนอก ก็เอาดินโคลนพวกนี้ออกไปอยู่ริมแม่น้ำสายก่อน เป็นแนวกั้นมหึมานะครับ แล้วก็เอาดินโคลนพวกนี้ใส่รถใส่บิ๊กแบ็คขนาดใหญ่ แล้วก็วางกั้นอีกชั้นหนึ่ง หวังว่าถ้าน้ำท่วมหนัก แล้วมันจะเอิดมาระลอกสอง ตรงนี้จะเป็นการปิดกั้นแนวน้ำครับ ไม่ให้น้ำทะลักเข้ามาเมื่อสักครู่ไม่ได้เห็นบิ๊กแบ็คใหญ่ๆนะครับบิ๊กแบ็คใหญ่ๆเดี๋ยวฟังผมคุยกับผู้อำนวยการโครงการชลประทานซึ่งถึงซึ่งถึงที่กำลังทำอยู่ที่นี่ครับ เห็นเครื่องจักรกำลังทำงานแล้วก็เห็นบิ๊กแบ็คขนาดใหญ่ตรงนี้เนี่ยกรมชลกำลังทำอะไรตรงนี้ฮะรอ
ครับก็ต้องเรียนว่าเรา ร่วมกับหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นมูลที่พึ่งพายามยากแล้วก็การไฟฟ้าแล้วก็มูลที่ต่างๆที่เข้ามาช่วยกันแล้วก็รวมของมูลที่ท่านธรรมนัสพรหมเผ่าด้วยนะครับเข้ามาร่วมกันดำเนินการในการที่จะเคลียร์ตะกอนดินนะครับหลักใหญ่ๆก็จะมีเรื่องของป้องกันตลิ่งป้องกันคันดินนะฮะซึ่งเราตอนแรกเราไม่มีเลยหมดละเพราะเราถูกน้ำพังทลายหมดละเราก็เอาตะกอนดินที่มีอยู่นะไปดำเนินการไปการจัด จัดการใหม่นะครับ
ใช้ประโยชน์จากตะกอนดินมหาศาลตรงนี้ เอาไปใช้ตรงนี้ก่อนยังไม่ต้องขนออกไปข้างนอก
เอาต้นใหญ่ๆก็เอามาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเอาใช้ของเขาเนี่ยทำไปก่อนนะครับจากนั้นเราก็ใช้บิ๊กแบ็กนะฮะใช้ แล้วที่เห็นอยู่นะ มาวางเรียงนะครับเพื่อให้เป็นรับกำลังรับน้ำหนักได้ที่จะป้องกันน้ำที่จะทะลักเข้ามาอีกครั้งนะครับ
อย่างน้อยก็คือว่าถ้ามันมารอบสองเนี่ย จุดนี้น้ำก็เข้าไม่ได้ให้ไปเข้าทางหลังทางใต้ลงไปอย่างน้อยก็ตรงนี้ป้องกันตรงนี้ก่อน
ก็ใช่ครับเราก็พยายามจะป้องกันทั้งหมดทั้งทั้งแถบแหละครับสี่ร้อยกิโลเมตรที่เราวางไว้นะกะว่าในโซนนี้ถึงฝั่งลำจอยเนี่ยเราจะไม่ให้ทะลักเข้ามานะครับตรงนี้นะครับ
แล้วจะเสร็จเมื่อไหร่คุณจ๋าลมจอยครับอีกนานไหม
เราจะเร่งทำเร็วที่สุดตอนนี้เราได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแต่ตัวคันดินเราเสร็จแล้วแต่เพียงแต่ว่าบิ๊กแบ็กเนี่ยเราได้ประมาณสัก ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่าเราเร่งกันทำกันตั้งแต่เช้ายันเย็นแหละครับจนกว่าจะมืดนะครับก็ทุกวันก็คิดว่า เร่งไปในสองสามวันนี้จะพยายามเร่งให้เสร็จนะครับ
เลยเข้ามาในถนนในซอยชุมชน